ครัวนะครับของคุณแม่ครัวลำดวน และ นายบัญชรนะครับศิลปะชัย นางสาวจุฑามาศขจรสมบัติ พร้อมด้วยเด็กชายธนวันศิลปะชัยเด็กชายชัยวัฒน์ศิลปะชัยพร้อมด้วยครอบครัว เป็นเจ้าภาพกฐินและเป็นเจ้าภาพริเกในคืนวันนี้ และอนุโมทนาบุญกับพี่น้องทุกท่านนะครับที่ ติดพุ่มพระป่าในคืนวันนี้ครับพี่น้อง ได้หนึ่งหมื่น ห้าพันแปดร้อย แปดบาทด้วยกันนะครับก็ต้องขอ อนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ติดตามชมการแสดงกันต่อไป ขอบคุณพี่น้อง ชาวตำบลแสนสุขพี่น้องชาวชลบุรีและจังหวัดใกล้เคียงมากมายในคืนวันนี้ที่มาชมทีมงานศรรามน้ำเพชร ด้านหน้าเวที ขอบคุณพี่ตั้มครับที่เอาเสื้อมาฝากลุงป๊อกด้วยครับขอบคุณอย่างสูง และขอบคุณด้อมสามพันท่าจีนที่มีรางวัลให้กับศิลปิน ศรรามน้องมันน้องเต่าและลุงป๊อกกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ พระเอกศรราม ขี่ม้าควงทวน สองดาวตลก ขี่ม้าควงมีดนะครับเพื่อความสวยงาม บางวรรคบางตอนอาจจะล่าช้าแต่เราก็ให้สมเหตุผลในท้องเรื่อง เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรนะครับมีความสนุกอีกมากมายในคืนนี้ อย่าลืมครับพี่น้องวันเกิดพระเอกของเรา สิบเก้า ธันวา จัดการแสดงคอนเสิร์ตที่ อยุธยาซิตี้พาร์คหรือว่า โลตัสอยุธยาครับพี่น้อง สิบเก้า ธันวาคม ฟังการบรรเลงจากทีมงานพิพาทรักร้องของคุณสมานบุญจันทร์ บรรเลงพิพาทเอกโดยคุณน้องติ้ว เสียงปีจากน้องต้อมเสียงจำพลจากน้องต้น ดูท่ามาหมุนตัวครับพี่น้อง เอ้ยจึ๊บ นี่ เรียกว่าสุดยอดพระเอกลิเกในยุคนี้สำหรับพระเอกศรรามครับพี่น้อง ไม่ว่าจะทำการแสดงลิเก ละครหรือภาพยนตร์นี่ครับและแสดงคอนเสิร์ตพี่น้องที่ติดตามอยู่ก็รู้นะครับว่าศรรามได้ออกรายการอะไรกันบ้างนะครับ และพระเอกของเราจะมีของดีๆมาฝาก เป็นอาหารตายกับพี่น้องได้ชมกันอยู่ตลอดก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับพี่น้องทุกท่าน เอาหมุนอีกเที่ยวหนึ่ง เออ จึ๊บนี่ เออเฮ้ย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  เอาเฮ้ย
โอ้ย